สวัสดีครับ ผมหนูนาลำปางพี่ตูนฟาร์มครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ ผู้ที่กำลังคิดอยากจะเลี้ยงหนูไว้เพื่อการบริโภคในครัวเรือนครับ ในหนึ่งบ่อ จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เป็นพื้นฐานสำหรับการที่จะเริ่มเลี้ยงหนูครับ แต่มาดูกันครับ บ่อซีเมนต์ขนาดกว้าง 80 เซน ใช้2บ่อวางซ้อนกันนะครับ เทพื้นก้นบ่อด้วยซีเมนต์หนาประมาณ 2 นิ้วครับ เพื่อกันหนูกัดหรือแทะออกนะครับ อุปกรณ์ให้น้ำและอาหารครับ ในส่วนนี้แนะนำ ให้ประหยัด ก็คือใช้เป็นกระป๋องนมครับ 2 อันครับ เจาะบล็อกที่เรามีอยู่นะครับ ให้ได้ขนาด ที่เราจะวางลงไปได้นะครับ เปิดฝานี่ออกครับ เปิดฝา2อันนี้ออก อันนึงให้น้ำอีกอันนึงให้อาหารครับ และอีกอย่างที่ลืมไม่ได้ครับ อันนี้คือแกบครับ ไว้รองก้นบ่อครับ เพื่อซับ ขี้ซับเยี่ยวที่หนูจะขับถ่ายออกมานะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นมี ประมาณนี้ครับ ส่วนที่เห็นในบ่อนี้ ตอนนี้คือน้ำนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นใช้จุกน้ำอัตโนมัตินะครับ ซึ่งต่อจากสายยางข้างนอกนี่ครับ ตรงนี้ถ้าเรายังเลี้ยงไม่เยอะนะครับ เราจะใช้เป็นขวดน้ำในลักษณะนี้ก็ได้ครับ นะครับ เป็นข้องอนะครับ เพื่อให้น้ำนะครับ ข้องอใส่น้ำด้านนอกนะครับ แล้วน้ำจะไหลซึมเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ น้ำจะไหลเข้ามาตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมปิดไปแล้วนะครับ จะมาเป็นตรงนี้ นะครับ นี่ครับ เวลาหนูกัดน้ำจะไหลมาตรงนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝาปิดบ่อหนูครับ ใช้เป็นสมาร์ทบอร์ด เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ จะดีที่สุดนะครับ เป็นกระเบื้องที่เป็นลอน มันจะมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างที่ระหว่างลอนหนูอาจจะปีนออกตรงนี้ได้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้เพื่อนใช้เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบครับ หรือแผ่นสมาร์ทบอร์ด เจาะรูนะครับ เพื่อระบายอากาศ พอในหน้าแล้งนะครับ หน้าร้อน ช่วงมีนาเมษาพฤษภาอากาศร้อนมากครับ ถ้าไม่มีการระบายตรงนี้หนูอาจจะตายได้นะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นมีแค่นี้ครับสำหรับ คนที่คิดจะเริ่มเลี้ยงใหม่นะครับ เลี้ยงไม่มาก1บ่อ2บ่อครับ ใช้เป็น ที่ให้น้ำลักษณะแบบนี้สะดวกครับ สามารถเปลี่ยนได้ทุกวัน ทำความสะอาดง่ายครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในบ่อผมนะครับ ที่ผมเลี้ยง ตรงในบริเวณนี้มีอยู่106บ่อครับ ทั้งหมดนี้มี106บ่อ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพจหนูนาลำปางพี่ตูนฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ